ไอ้นี่ว่า ไปเหยียบงูด้วย
อันนี้เหยียบจริง
เหยียบจริง ๆ อันนี้ไม่ได้ขวัญที่เหยียบงูอะเหยียบจริง
ครับ
ๆ แต่ที่ฝันว่าหายคือนี่ทะเบียนรถ
รถมาแต่ไกลนะครับ
ใช่ มอเตอร์ไซค์
อืม
คันนี้ถ้าฝันว่าหาย ไงก็มาสามตัวตรงๆ เที่ยวที่แล้วฝันว่ายางรั่วไง
ครับ
เออ เราก็ลืมย้ำไปเนาะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนาะ
ครับ
ไปย้ำผิดตัว
แล้วงวดนี้จะจะให้กลับไหม
ไม่แน่นะ
ไม่แน่
เออหนึ่งเก้าหนึ่งหกซื้อติดติดๆไว้หนึ่งเก้าหนึ่งหกกลัวจะมาตัวเดิมเนาะ
เน้นตัวเดียวเลย เน้นตัวเดียวเลยเหรอ
ใช่ เน้นตัวนี้หนึ่งเก้าหนึ่งหก
อ๋อ
เก้าศูนย์หกศูนย์
ครับ
อ่า ให้กลับทั้งหน้าทั้งหลัง
เก้าศูนย์หกศูนย์
เออ
แล้วก็หนึ่งเก้า
ซื้อให้เน้นๆหนึ่งเก้าศูนย์อันนี้เต็มเต็มๆทะเบียนรถ
อ่า แล้วหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่ใกล้เคียงกันไหมครับ
อืม มันก็ไม่แน่เนาะหนึ่งหนึ่งก็เป็นเจ็ดได้
ครับ
เออ
อยากให้กลับเฉพาะเลขในรถเลย
ใช่
อื
หนึ่ง
ม
หนึ่งศูนย์ก็สวยนะ
ครับ
เออหนึ่งศูนย์ก็สวยเจ็ดศูนย์ก็สวย
อ๋อ
เนาะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
เออ นี่แน่ ซื้อให้ดีๆ
ซื้อให้ดีๆ
อืมพี่ฟ้าก็เน้นๆได้แค่นี้เนี่ย
แจกแกงมาให้พี่ฟ้านี่ครับ พี่ฟ้าชอบเน้นๆแค่นี้ฟึบนี่จัดชอบเน้นตัวไหนพี่ฟ้า
พี่ฟ้าชอบเน้นหนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
และก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
และก็เก้าเก้า
แล้วก็เก้าเก้า
ใช่
นี่ครับ
เพราะว่าหนึ่งหกมันออกแล้วไง
ออกแล้ว
ก็ไม่แน่ <laughs> มันไม่แน่ ซื้อติดสักห้าบาทสิบบาทก็ได้เผื่อมันมาตัวเดิม
ครับ
ไอ้ที่อะไรนะเจ็ดสองนะมันจะมาตัวเก่าเลย
อืม อืมนี่ก็
เอออันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเนาะ
อ่า ครับ
เออ
อืม
แต่เราไปบอกผิดตัวซะงวดงวดงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้าน่ะ อันนั้นน่ะพี่ฟ้าได้เยอะอยู่ <laughs> FC ก็โอนมาช่วยทำรถอย่างสวยเลย อันนี้
อืม
และมาฝันหายอีกก็ไม่แน่นะ
กี่งวดแล้วครับที่พี่ฟ้ายังยังฝันหายกลับมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้หลายงวดนะ หลายงวดมากเลย ฝันถ้าว่าไม่ฝันยางรั่ว ถ้าฝันยางรั่ว หรือว่าพัง มันจะออกสองตัว
จากสองตัว
แต่ถ้าฝันรถหายนะสามตัวตรงๆเลย
สามตัว
เออ มันจะมาแบบนี้เลยนะ
อ๋อ แล้วโอกาสหกกับเก้านี่จะกลับหัวไหมครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ต้องซื้อให้ดีๆนะ
อื
ไม่แน่อาจจะมาตัวเก่าหรือเปล่าหนึ่งหกหรือจะมาหนึ่งเก้า
ครับ
เออ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ให้ซื้อซื้อซื้อกลับกันให้ดีๆเพิ่งหวานข้าวทำไมเกี่ยวได้แล้ววะก็ว่า <laughs> เออ แล้วอีนี้พอเกี่ยวพอข้าวใกล้จะหมดเนาะพี่ฟ้าบอกเออเดี๋ยวเข้าบ้านวะงูมันออกมาจากไหนไม่รู้ในนาเนาะเออ มันวิ่งขับพี่ฟ้านะพี่ฟ้าก็ขับมอไซค์คันนี้น่ะหนีเข้ามาในบ้าน ขับพอมาถึงบ้านนะงูน่ะพอมันมาถึงพี่ฟ้าเลี้ยวขึ้นบ้านปั๊บงูมันก็หันหัวกลับเลย
ครับ
เออ มาสองตัวด้วยนะเออ งูเขาจะตีว่ายังไงอะ
เบิ้ลเหรอ
ไม่รู้นะมาสองตัวน่ะ พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะตียังไง
งู
งูงูงูเหลือมอะ
งูเป็นเก้าเหรองูเป็นเก้า
งูเหลือมตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้เป็นเก้า
งูเป็นเก้า
เออก็ยังว่าเก้าเก้าป่ะข้างล่าง <laughs> เก้าเก้าหรือหกหกเออ อันนี้พี่ฟ้าก็ไม่รู้เนาะก็ให้ FC ทุกคนไปช่วยกันตีแล้วกัน
พิจารณา
งูพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขาตีไว้ยังไง
อืม
เขาบอกพระท่านให้ไข่ใบนึงเนาะพี่ฟ้าก็เบรกมาใส่รถปิกอัพ
ครับ
เออ อันนั้นน่ะมันอะไรนะเก้าศูนย์สองทะเบียนรถน่ะมันสามศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
ระวังสามศูนย์นะหวยนายกด้วยนะ
ครับ
ไปโกงกับเขาเลยเนาะ
ครับ
พี่ฟ้าก็ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่านายกคนที่เท่าไหร่ คือว่าไอ้เรื่องการเมืองเนี่ยพี่ฟ้าไม่ค่อยได้ยุ่งอยู่แล้ว เราก็หาแต่เงินเนาะเราไม่รู้หรอก
ครับ
เขาบอกโอ้โกงกับเลขนายกเลยนะน่ะพี่ฟ้าเขาว่าอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้
แล้วแต่พูดถึงก็ไอ้เจ้าพี่ฟ้านี่ชอบตัวไหนอะถามตรงๆนะ
พี่ฟ้าชอบทะเบียนรถ ถ้าฝันทีไรมันจะออกทุกทีนะ
ทะเบียนรถ
เออ แต่มันมันมันจะไม่ออกกงๆแล้วนะ
อืม
มันจะไม่ออกหลักหนึ่งเก้าศูนย์อ่ะ
ครับ
ส่วนมากมันจะออกไม่ตัวหน้า ก็ตัวหลัง
ครับ
ไม่ออกหนึ่งเก้าก็ศูนย์เก้า
ครับ
เออ ถ้าไม่ออกศูนย์เก้าก็ศูนย์หกหนึ่งหก
อืม
เออ มันจะออกแบบเนี้ยไปหนึ่งน่ะ
ไข่สามใบคือให้สามตัว
น่าจะเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะอันไหนนะ เพราะว่ามันแค่แต้มเดียวเอง
ครับ
เพราะว่าทะเบียนรถพี่ฟ้าก็หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
แต่ที่เขาให้น่ะ มันเก้าศูนย์สอง
อ่า
แต้มเดียวเองนะตีกันให้ดีๆ
ครับ
เออ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ใช่
สองตัวล่างพี่พี่ฟ้าชอบตัวนี้เหรอครับ
เก้าเก้า ชอบเก้าเก้า
โอ้โหครับท่านผู้ชม น่าจะ
อืม
โอ้โห ถ้าออกมานี่ปราบเซียนทั้งประเทศเลยนะครับ
<laughs>
เก้าเก้ากับหกหก
ใช่ เพราะว่ามัน แต่ถ้าพี่ฟ้าเห็นงู หรือว่าขวัญเห็นงูเนี่ย ส่วนมากจะมา
งูมาคู่ด้วยนะพี่ฟ้า
สองตัวเลย งูไอ้งูเหลือมอะตัวใหญ่มาก
งูสองตัว อืม
ๆ เลยนะ
หรือเก้าสอง
เออ ก็ไม่แน่ บอกซื้อตีกันให้ดีพี่ฟ้าก็ตีไม่เป็นนะว่างูยังไง
งูสองตัวเก้าสองเหรอ
ก็ขอให้
เออ
FC ถูกหวยทุก ๆท่านเลย
ขอให้ FC ทุกคนถูกหวยเลขพี่ฟ้าด้วยนะคะ ขอให้เข้าปังปังๆทุกคน
พี่ฟ้ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นเลยนะ
งวดนี้
พี่ฟ้าชอบมาก เพราะว่าพี่ฟ้าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วสี่ใบ <laughs> ศูนย์หนึ่งเก้าพี่ฟ้าจะเอาหนึ่งเก้าศูนย์มันไม่มี
ครับ
มันมีแต่ศูนย์หนึ่งเก้าบอกเอ้าศูนย์หนึ่งเก้าก็ศูนย์หนึ่งเก้าเขาบอกว่าเอาไปเลยสิบแปดล้านเขาว่างี้บอกโอ้สาธุขอให้ฉันถูกหน่อยเถอะ
อืม อืม ยิ้มครับ อ่ะ ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับใช่นี่แหละครับท่านผู้ชม
อ่า
ฝากไว้นำแน่เด้อ
ฝันหายทีไรมันมาทุกทีนะ ไม่เคยพลาด แล้วบอกด้วย ทิ้งท้ายสุดท้ายไปเหยียบงูมาด้วย
เหยียบงู
ใช่ ไปเหยียบงูมาด้วยคันนี้
อืม
เหยียบกับงูที่ไรมานทุกรอบ
มานทุกรอบ
ใช่ เหยียบจริง ๆ เลย อันนี้ไปนามาที่
ไม่สองตัวก็สามตัว
ใช่ ไม่สองก็สามงวดที่แล้วมันออกแล้วสองงวดนี้น่าจะมาสามนะพี่ฟ้าว่า
ครับ อนุโมทนาสาธุกับทุก ๆ ท่านด้วยครับ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆ
พี่ฟ้าชอบเน้นหนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
และก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
และก็เก้าเก้า
แล้วก็เก้าเก้า
ใช่
นี่ครับ
เพราะว่าหนึ่งหกมันออกแล้วไง
ออกแล้ว
ก็ไม่แน่ <laughs> มันไม่แน่ ซื้อติดแต่ค่าบาทสิบบาทอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเนาะ
นี่ก็ อ่า.